อ้าว สรุปเป็นยังไงกันแน่
ชันนะครับ นี่น้องๆต้องมีผู้ปกครองนะครับ อันตรายมากๆ
เย้
สวัสดีครับ อายุน้อยร้อยทริปนะครับ วันนี้ นับเงินจะพามาเที่ยว จังหวัดเลย ยังมีที่ไหนที่น่าเที่ยวบ้าง เดี๋ยววันนี้ ตามนับเงินมาเลยนะครับ นี่เริ่มจากที่แรกเลยแล้วกัน สวนหินผางาม หรือ คุณหมิงเมืองเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้นับเงินจะพานั่งรถอีแตน ขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบน นี่ครับนับเงินนั่งอยู่ในรถละ กำลังจะไปดู ภูเขาหินผางามด้านบนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นับเงินกับเพื่อนๆนี่ มาถึงจุดที่ต้องเดินเท้าขึ้นไปแล้ว พร้อมหรือยังเด็กๆอ่า
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ไป มันก็กระโดดลง
เออไป เออ นี่มังกร อินดี้
เราดูไอ้น้องพี่ทำเลย
ไปน้ำเงินนี่ ไหวไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้โหคลานเลยครับนี่ เดี๋ยวรอ
ได้มันยาวมากเลย
อินดี้ไหวไหม นี่น้อง
อามา
ๆดีนะอากาศ อากาศเย็นใช่ไหมลูก นี่เราใกล้ถึงแล้ว นี่ด้านข้างจะเห็นเป็นภูเขา ใกล้ถึงแล้ว
ถึงอะไร ถึงอะไรเอ๋ ถึงข้างนาคาเหรอ
ไม่ใช่ทำนาคาลูก อันนี้คือคุณหมิงเมืองเลย
รอพี่ด้วย เอามาดิ อ้าว สรุปเป็นยังไงกันแน่
ชันนะครับ นี่น้องๆต้องมีผู้ปกครองนะครับ อันตรายมากๆ ถึงหรือยังลูก
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ นี่ดูด้านหลัง ตอนนี้อยู่บนจุดสูงสุดของคุณหมิงนะครับผม น้ำเงินใช้เวลาเดินประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวชมบรรยากาศ รอบๆด้านบนนะครับ และเดี๋ยวหลังจากคุณหมิงเนี่ย เราจะมุ่งหน้าสู่ฟูจิเมืองเลยกันนะครับ
จับได้ไหม
จับได้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูป่าเปาะ เออ มันเหมือนเขาบอกว่ามันเป็น ฟูจิเมืองเลย นี่ทางเข้าแม่น้ำเงินกับเพื่อนพามาดูอะไรนี่ อะไรนี่ เฮ้ย มีเสียงร้องด้วยน้ำเงิน มีเสียงร้องด้วยดูเร็ว อ้าว เฮ้ย บอกเพื่อนๆนี้ตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย <laughs> กลัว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  ขยับได้ไหมตัวนี้
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไร บอกเพื่อนๆนี้
Elephant
หันมาบอกเพื่อนๆก่อน นี่ อ่านว่าอะไรเอ่ยนี่
Elephant
Elephant เอาพาดูตัวต่อไป ตรงจุดประชาสัมพันธ์นะครับ จะมีนี่ ไว้ให้น้องๆดูก่อนขึ้นไปชมภูเขาเนาะ ไปไปดูตัวข้างในกัน นี่
นี่เห็นฟันเลย เห็นฟันดีเลย
เอ้ย ตัวนี้
ก็หนูใช่ไหม
ว้าว ตัวใหญ่มาก
มันมาได้ด้วย
นี่ เอาบอกเพื่อนๆนี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรน้ำเงิน
ซีบรา
Zebra Zebra หรือเปล่า Zebra โอ้ยเฮ้ย
มีน้ำตกด้วย
ตัวนี้ขยับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ตัวนี้ขยับได้ไหมอินดี้
ได้
โอ้ ขยับได้ด้วยเหรอ ตัวนี้อะไรนะ
ยีราฟ
ยีราฟ นี่เป็นไงน้องๆ เห็นไหม
ไปนั่งใกล้ขอกูเนอร์ผมไม่ต้องขอกูนะ ทำไมอ่ะ กูที่จะตรง
เดี๋ยวเราจะนั่งรถนี่แหละครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที ถึงครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เพื่อจะไปดูว่าที่เขาเรียกว่าฟูจิเมืองเลยเนี่ย มันเหมือนกับภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นจริงหรือเปล่านะครับ ตามน้ำเงินมาเลยครับ ตอนนี้น้องน้ำเงินมาถึงแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นอะไรเอ่ย
ชูฟี
ฟูจิ นี่ครับของพี่โดม นี่นะครับน้องๆ สวยมากครับ โอ้
ไม่ยืดขามา
เหมือนอยู่สวยดี นี่ครับภูป่าเปาะสวยมากครับ นี่
วันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกก็ถ้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้มะรืนแล้วก็วันมะรืน
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
สามวันนะครับมันจะหยุดยาว
อะไรน้องมันออกอะไรอย่ามั่วยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เดี๋ยวให้น้องๆดูบรรยากาศของภูป่าเปาะนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆให้นับเงินกับเพื่อนได้วิ่งเล่น กันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเชียงคานกันต่อครับ
เออแบบนั้นแหละ
เย้
นี่ครับตอนนี้นับเงินอยู่ที่เชียงคานนะครับจังหวัดเลยถนนคนเดินครับ คนเยอะพอสมควรเลยครับวันนี้ เดี๋ยวนับเงินจะพาน้องๆไปดูว่าถนนคนเดินเชียงคานมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
อ่ายอมเป็น
นี่ อ่าทั้งหมดวันนี้ร้อยยี่สิบบาทนะครับได้ของเล่นแล้ว
รับของครับ
ของฝากจากเชียงคานอ่าครับอ่า
ขอบคุณครั บขอบคุณครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราตั้งทอนก่อนนะครับ
โอกาสหน้ามาใหม่ครับ
ดอนตั้งทอนก่อนเร็ว
เดี๋ยวรอตอนตอนก่อน
นี่
ยอมีปูอัดอันนี้เป็นไส้กรอก อันนี้แฮม อันนี้หมูสับ หนูหนูชอบแฮมอ่ะโอเคเอาแฮม
ใส่อะไรบ้างบอกพี่
เอาแฮมแล้วอะไรอีกครับลูก
เอาแฮมได้อะไรอีกลูกใส่ไข่เจียว
แล้วก็เอาปูอัดนะครับและอะไรอีกครับได้อีกสามอย่างลูกหนูกินต้นหอมด้วยเหรออุ้ยเก่งมากเด็กกินผักนะ
กินครับอ่าเก่งมาก
หมูสับหนูกินไหมลูก
หมูสับไม่กิน
ไม่กินเหรอ
แครอทด้วย
เอาแค่ละเยี่ยมมากกินผักน่ารักที่สุด
ยังขาดอีกหนึ่งอย่าง
ไส้กรอกหนูกินไหม หนูไม่กินหนูเอาอะไรดีอันนี้เป็นหมูยอเอาไหมลูกเอานะครับโอเคครับอ่าป้าให้เยอะเลย
อ่า มาดูเดี๋ยวก็ทอดกันสดๆเลย
อ่าหนูชอบแฮมใช่ไหม อ่าเดี๋ยวป้าให้แฮม
นี่แถมด้วย
หนูจะเอา
อ่ะอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวป้าให้
พอแล้ว
หนูจะเอา
ใช่ไหมคะใจดีมาก
ค่ะกี่ไม้คะเออเหรอเอาเยอะใช่ไหมลูกโอเคป้าให้เยอะเลย
เยอะเยอะ
<laughs> หินสามวานเนาะ นี่ครับเครื่องเน้นๆเลยครับข้าวไข่เจียวร้านนี้น่ากินมากแม่ค้าน่ารักมากนี่รับคนละครึ่งด้วยสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ แถมให้น้ำเงินเยอะมาก อิ่มแน่นอนครับใครมาเชียงคานนี่แวะได้เลยครับร้านนี้
ซอสมะเขือเทศเอ้า
อย่าบีบเยอะลูกเออโอ้โหเผ็ดเอาซอสมะเขือเทศบ้างลูก
พอไหม อ้าวซอสมะเขือเทศอ่ะบีบเองเลย
โอ้โห
เยี่ยมมาก
อ่า โอ้บีบดีๆลูก แหมนี่ทำเอง <laughs> ทำโอ้ยโดนฝาพี่เลอะแล้วไม่เป็นไร
ทำเหมือนพิซซ่าเลย
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวมัน
โอ้ยอย่าทำให้มีเหมือนพิซซ่า
เออ ไปง่ายหอมไหม หอมหอมไหมครับ อ่าไปบ๊ายบายพี่ก่อน
บายบา
บ๊ายบายคร
ยไว้เจัอกันนะคร
บ คัรับ
บ ถ้ามาเชียงคานมาหาป้าตรงนี้
นี่ครับน่ากินทุกอย่างเลย นี่ร้านนี้เด็ดมากเลยครับนี่กุ้งฝอยมีทุกไซส์นี่ปู
ดักแด้เหรอเนี่ย
จิ้งหรีดด้วยอะดักแด้หยิบไปพออันหนึ่ง
นั่นนะ
ลองชิมหน่อยหนึ่งอันโอ้โห
นี่
อุ่นก่อนครับเอาให้พี่อุ่นให้พี่อุ่นก่อน น้ำมันกล้ากินไหม
ถ้ากิน
เฮ้ยจริงเปล่า
แล้วแมลงด้วย
เฮ้ยเอาจิ้งหรีดด้วยเหรอ
จิ้งหรีดด้วย
เอาจัดไป หลังจากทานข้าวเย็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับนั่งทานกับน้ำเงินตรงริมถนนนี่แหละ เดี๋ยวต้องขึ้นห้องพักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาตักบาตรกันตั้งแต่เช้านะครับ สวัสดีครับตอนนี้หกโมงนะครับ หกโมงเช้าบรรยากาศที่เชียงคานสิบ สิบสี่องศานะครับน้ำเงินจะพาน้องๆมาตักบาตรกันนะครับตอนเช้านี่มากับเพื่อนด้วยวันนี้ เป็นไงหนาวไหมลูกบอกบอกหนาวไหมมีควันออกปากไหมลูกลองพูดดิอุ้ยมีควันออกทางปากด้วย นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวคนก็จะมารอตักบาตรกันตอนเช้านะครับเป็นแถวพระก็จะเดิน สวยเลยครับ นี่ชุดสวยดิลูก นี่ครับ ตอนนี้ นับเงินเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะ ตักบาตร เดี๋ยวพระก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะสังเกตดูของจะวางยาวเลย รอนักท่องเที่ยวมาตักบาตรนะครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเชียงคานนะครับ มาเชียงคานแล้วต้องใส่บาตรตอนเช้าครับ
เงินเราต้องถ่ายตรงนี้ จริงหนาวจริง
นั่งเลยจ้าโทษค่ะโทษค่ะนั่งเลยนะจ๊ะนี่เลยจ้าจุดได้เลยจ้ะหนู นั่งเลยจ้ะ หนูจะรับกับข้าวกันไหมคะ อันนี้ชุดละร้อยก่อนค่ะ มีกับข้าวไหม
วันนี้วันพระนะคะ ถ้าใครจะรับกับข้าวเพิ่มก็นะคะ
สิ่งเดียวที่เหนื่อยที่สุด แต่ไม่เคยจะหยุด สำหรับครอบครัวของผมนะครับ ก็คือการได้พานับเงิน การได้พาลูกออกมาเที่ยวยังจังหวัดต่างๆ สถานที่ต่างๆ แน่นอนครับ ลูกเราเป็นเด็กแค่ครั้งเดียว การได้มีกิจกรรมร่วมกัน มันคือความทรงจำที่ดีของเราและก็ของลูกด้วย ประสบการณ์ต่างๆที่ที่เราไม่สามารถหาซื้อได้ เขาจะได้รับจากตรงนี้ครับ สำหรับทริปนี้ การเดินทางของนับเงินมาอยู่ที่จังหวัดเลย ซึ่งเต็มไปด้วย ธรรมชาติที่สวยงามและเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่ที่ยังคงงดงาม สำหรับครอบครัวไหนที่ ยังไม่รู้ว่าจะเที่ยวไหนหน้าหนาวนี้ ผมว่าเลยเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ น่าสนใจมากๆครับ โกยัดไส้นะครับ ก็คือปาท่องโก๋นี่ยัดไส้ ร้านดั้งเดิมของ เชียงคานเลยครับ มาแล้วต้องลองครับร้านนี้ บรรยากาศนี่ครับด้านหลังจะวินเทจวินเทจ อยู่ติดถนนคนเดินเลยครับ สังเกตง่าย ถนนศรีเชียงคานซอยสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชิมว่า อร่อยจริงหรือเปล่า นี่สังขยา ไส้แรก เดี๋ยวลองดูว่า อร่อยสมกับเป็นเจ้าแรกๆของเชียงคานหรือเปล่า อือหือ อุ้ยหล่น อืม หวานไม่มากครับ อร่อย กินกับกาแฟร้อนนี่ผมบอกว่า อร่อยมาก อันนี้ไส้กล้วย เน้นๆ อืม ผมว่าไส้กล้วยอ่ะ อร่อยกว่า เดี๋ยวดูคนต่อแถวกันซื้อนะครับเนี่ย นี่ครับ เช้านี้นะครับ เราออกจากเชียงคานเพื่อจะมุ่งหน้าสู่ สกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวจะไปดูแม่น้ำโขงแล้วก็ทะเลหมอกกันครับ ว่ามีหรือเปล่าวันนี้นะครับ นี่ครับรองเท้ากันลื่น ตู้ต้องใส่ก่อนถึงถึงจะถึงจะได้เข้าไปนะ
ทางไหนอะคะทางนี้เลย
ทางไหนก็ได้ลูกใส่เลย
ทางนี้
เออ
วันนี้นะคะเป็น
ไหน สไปเดอร์เปล่า
ไม่ใช่
หมอกลงหนาเลยทีเดียวนะคะ หมอกนั้นหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ
อายุน้อยร้อยทริปนะครับ ขอลาไปด้วยบรรยากาศบนสกายวอล์กและก็ แก่งคุดคู้นะครับ ริมแม่น้ำโขง ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นับเงินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ